สวัสดีค่ะพี่บิลลี่
นี่ครับ
อ๋อไม่กูน่าจะเข้าใจผิดเฉยๆแหละ
ทำไมนะเกิด
อะไรหรอก ไปก็กูเห็นนี่ไงเนี่ยแฟนในแวนใช่ไหมนั่งมากับผู้ชาย
อ๋อ
ใส่ไฟใส่ไฟ
กูก็เลยแบบถ่ายรูปไว้รัวๆเลยแต่กูไม่รู้ไงว่าเขาเป็นพ่อลูกกัน
จะมีโชคหรือเปล่าขวาหรือซ้ายดี
พ่อลูก
เขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดีเราก็ต้องเลือกขวาอยู่แล้วพี่
เป็นปู่ก็ปู่ปู่ก็ปู่
จ๋า เปล่าพี่แก้วมาบอกเขาบอกว่าจะมีโชคหรือเปล่าขวาร้ายซ้ายดี
พี่ปู่เป็นหมอดูด้วย
แก้วจัง
เอ
ไม่ได้ stream สองวัน
คุณปู่เป็นหมอดูด้วยเหรอ
รู้ดีกว่าใครเขานี่
เห็นไหมล่ะ
พรุ่งนี้ต้อง stream ใหม่แล้ว
ปู่หลานเขามี something กันอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติใช่ไหมล่ะบิลลี่
หมอดูอะไรอะคุณปู่
ได้อยากกินไก่อ่ะ
เอาสอง
อาชีพเสริมอาชีพเสริม
ได้ไหม
อาชีพเสริม
ได้ไหมเนี่ย
ถามกันเหมือนกับแบบแฟนจีบกันเนี่ย
โอ้โหไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อ่าปู่หลาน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 
ไม่ใช่ คุณปู่เขาเป็นแฟนของคุณย่าหนูค่ะคุณปู่ เขาเคยเขาเคยเป็นแฟนกับคุณย่าหนูค่ะ
ของย่าชื่ออะไรครับเนี่ย
คุณย่าชื่อพิมโรสค่ะ
อืม
สวัสดีครับพี่ชายทำอะไรครับเนี่ย
ฮะ
พี่ทำอะไรเนี่ย
กูเจอนี่ไม่ตอนแรกกูเข้าใจผิดไงกูนึกว่าแฟนในแวนอะมานั่งอยู่กับใครก็ไม่รู้
ไม่รู้ได้เปล่าเดี๋ยวประเด็นไม่ตอบกูด้วยเมื่อกี้
กูมาใครอะ
อะไรพี่
มาใคร
อ๋อลูกพี่ลูกลูก
ลูกชื่ออะไร ชื่ออะไร
จุ๊บเหม่ง
เป็นนายกมันมีลูกด้วยปะ
เลยนับนับถือในน้ำพี่นับถือในน้ำ
อ๋อโอเค
ชื่อจุ๊บเหม่ง
เหรอ
ว่าไงครับพี่ว่าไงครับนะ
แต่ว่า คุณก็ดีนะดีดีดีมันจะได้แบบเกี่ยวดองกันเนี่ยใช่ปะล่ะ
ใช่ครับ
แต่เขาแต่งเข้ามาใช่ปะล่ะ
ใช่ครับเดี๋ยวนี้เขาแต่งกันไวอยู่แล้วครับ
ได้แต่เดี๋ยวนี้มันมีรูปบางรูปที่เรียกว่ามุมกล้องนะมุมกล้องมุมกล้องใช่มันค่อนข้างที่จะทำให้คนเข้าใจผิดกันง่ายๆเลย
โอ้ยน้าถ่ายไว้แล้วครับ
เป็นอัลบั้มเลยครับ
โอ้จะแลกกับอะไรครับน้า
ฮะ
เออทำไมคุณปู่ทำงั้นนะ
จะเป็นถอยรถหลอกหน่อยสิขึ้นไม่ได้ปะ
อันนี้อันนี้น้าจะเอาอะไรครับน้า
พี่ไม่เอาพี่ไม่เอา บ้าพี่จะไปเอาอะไรกับเอง
สงสัยต้องทำพิธีแบบแก้ดวงหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ่ะไหนเองลองทำพิธีให้ตัวเองหน่อยสิแก้ดวงชงอ่ะ
น่าต้องพรุ่งนี้บ่ายสองเลยครับน้า
พรุ่งนี้บ่ายสองเหรอ
ใช่ครับ
ไปสภาก่อนไหม
ไม่ไม่ไป
เดี๋ยวมีอะไรตามมา เอาชื่อออกก่อน
แต่ว่าตะเกียกดกดไปทั้งหมดประมาณสิบสามรูปใช่ป่ะมีสองรูปที่แบบเฮ้ยยกนิ้วให้เลยเวลกูด
โอ้
ได้ข่าวคุณปู่ชอบอุ้มหลานด้วยนี่
อืมไม่ใช่ครับพี่พี่น่าจะจำผิดครับพี่โต้ง
อ๋อ อาจจะจำผิดเนาะ
อืมอืม
แล้วมึงทำอะไรบ้างอ่ะบิลลี่
เพิ่งเคลียร์เรื่องของเสร็จครับผมมันจะขึ้นมีด
โอเคเอ้ยไอ้บิลลี่มันจะขึ้นมีดสี่เล่มอ่ะมึงคิดว่าไง
สี่เล่มเลยเหรอครับพี่
ใช่ เวลาเปิดตู้ไปจะได้เห็นทุก skin ไงไม่ต้องมานั่งเปลี่ยน
เออใช่ใช่ครับพี่ใช่ ดูริชอะ
ถูก
ที่มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ตระกูลมาลีนกับคอนเนลจะเกี่ยวดองกัน
ใช่ครับเดี๋ยวผมให้ตู้ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว
นี่ไงเมื่อก่อนเจนมันก็อยู่กับไอ้นี่ไงอยู่กับเบฟไง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ ให้ตู้ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวก็คือเองจะแต่งเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับนะก็
บิลลี่
นี่ไง
ผมว่าเริ่มเหม็นแล้ว
ไม่หานเดอร์จมูก ยังไม่หานเดอร์
เดี๋ยวให้แบมมาคุยดีกว่าครับผมว่าเรื่องนี้
เออเออโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวไปก่อนครับนะขอไปเคลียร์เรื่องของก่อนครับเจอครับ
โอเคโอเค
เจอบิลลี่
เจอครับพี่
ครับพี่บิน
เดี๋ยวว่าไงเรื่อง
ครับนะ
สวัสดีครับ